มันจะเอาไปลงใส่กระถางไง กระถางหน่อย ก็จะเกาะอยู่นี่ค่ะเกาะอยู่ขอบ แบบงามเลยค่ะโอเค เก็บมาไม่ได้เอามากินค่ะเอาไป จริงๆล่อน้องสาวเพิ่นว่าเพิ่นสิไล่น้ำ ก็บ่มา ก็เลยจะปลูกบัวล่อเพิ่นค่ะ ก่อนสิกลับบ้านก็เลย เอาให้คุ้มค่ากัน <laughs> เคยเอาไปเลี้ยงในบ่อ กะ บ่อปูนนะคะ เพิ่นจะบ่ค่อยใหญ่เท่าบ่อธรรมชาติค่ะ น้องสาวกับบ่มา มันแท็กเพิ่นบ่ได้เดี๋ยวซื้อน้ำมันมาก่อน โอ้พุ่นน่ะเกาะอยู่นั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สิให้เบิ่งค่ะ คนสวย คือบ่มาจะเสือเรียกกระทาค่ะ อืม โอ้ ช่วงยางมาเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวต้องเอาไปขยายพันธุ์ในบ่อนั่นก่อนค่ะ ไอ้ผักตบนี่ไหม หอยนี่เขาก็จะมี วงจรชีวิตอยู่ด้วยค่ะ เหมาะกับ คนที่ไม่ชอบรดน้ำต้นไม้เหมาะมากๆเลยแล้วก็สวยด้วย โอ้ยบาสิ ดินบัวใส่อันนี้เพราะว่า เขาเป็นกระถางหน่อย เขาเป็นต้นหน่อย ต้นเบบีเลยนี่ความคิดใหม่สามรายการ <laughs> นิดไม่ดีจ้าแม่นค่ะ ปลูกอย่างน้อโอ้ ปลูกบัวค่ะใคร ไร่นี้ก็จะเป็น ทั่วๆไปค่ะ ชมธรรมชาติบ้านสวน คนสวย คือบ่มาจากเสือเรียกกระทาค่ะ อืม ก็สิ สิบอกเพื่อนๆว่า อัน คนสวัสดีค่ะเพื่อนๆผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดเลยเด้อค่ะรัวๆ <laughs> อันนี้จะปลูกบัวอันนี้ดินบัวค่ะ อันนี้ก็ เป็นนอบัวเลย ขยายพันธุ์ออกไป เพราะคะแนนมันก็ไม่มีประโยชน์นะคะต้องต้องขยายออกไปโอ้นี่น่าจะลายนี่ โอเคแต่แต่ว่าบัวนี่เดี๋ยวปุ๊บเขาจะตายเลย หอยจูบนี่ จะเลี้ยงยากอยู่ค่ะเพราะเขาชอบน้ำสะอาด น้ำใสสะอาด อันนี้คือหาอยู่บ้านนี่จะ ไร่นี้ก็จะเป็น ทั่วๆไปค่ะ ชมธรรมชาติบ้านสวน บัวค่ะจะขยายบัว ชอบปลูกบัว เดี๋ยวมาดูกอนี้ค่ะเขาจะมีเขาจะมีเพื่อนไหม ถ้าเขามี อยู่ได้เนาะค่ะแบบนี้ ใช้ชีวิตสโลว์ไลฟ์ที่นา ชมวิวทิวทัศน์ แต่คือสิบ่ได้ละค่ะฝนมาแล้ว ก็สีเศร้าไหลแล้วแม่นบ่ค่ะโอ้ย จ้ะจัด รูปทรงให้เพื่อนให้สวยงามโอเคนี่ค่ะเหมาะกับ มันนี่ที่สอง บ่มีเคมีเขาจะอยู่แล้วเขาก็จะมาไต่หนี เขาสิบ่ไต่หนีไปคือหอยเชอรี่ค่ะเขาจะอยู่เฉพาะที่ของเขา ละ เดี๋ยวนะคะ พามาเบิ่ง นี่จะเก็บให้เบิ่งบัดนี่ อันนี้เก็บ ดีค่ะเน็ตบ่ค่อยดีเป็นไง อันนี้ซื้อเน็ตเพิ่มเลยนะคะนี่เก้าสิบเก้าบาทผู้เด้ว่ามันธรรมดา ตัดออกมาถุงหน้าตรงนี้ ป้องกันยุงลาย ไปไข่ใส่ค่ะกิน นี่เราก็จะทำทุกอย่าง อย่าคิดยังแต่เห็ด มันจะให้อาหารปลา ค่ะ ปุ๋ยสำหรับบัวเป็นเม็ดๆนะคะ ก็สวยแล้ว จ้ะ โอเคแต่อันนี้มัน อันนี้ ย้ายบัวมาใส่ถังนี้ดูนะคะ เปลี่ยนในหลายถัง บัวจะมีจะเป็นคนดูสื่อเน็ตเลยเพราะว่ามัน มันบ่ได้ มาฝั่งทางนี้ โอ้ยอยากให้ใครมาเนาะ โอ้ยมือกับเปื่อน สวัสดีค่ะ ใครเนาะมือบางอีกคนหนึ่ง หอยค่ะ อับมันเลยบ่ได้ โอเคค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณมาก ขอบคุณค่ะ ต้องเอามาใส่อีกค่ะต้องไปเอา วะ อยากแตกที่ใจ มึงรู้นี่เสียน้ำอยู่นี่โอ้เสียดายให้ ต้องสูบออกแล้วจ้า เลี้ยงไว้ในอัน บ่อปูนกันค่ะ อ่าอันบ่อนี่เตรียมไว้ประมาณสอง สองสามอาทิตย์แล้วค่ะเพราะว่าจะปลูกไอ้เนี่ยค่ะตัวเนี้ยไว้ อันนี้ค่ะ เมื่อนั้นเก็บได้ก็คู่นึงแต่ว่าบ่ได้ไล่สดซื้อดินบัวมากค่ะ บัวนี่เฮาบ่สามารถใส่ดินทั่วไปได้เด้อค่ะต้องไปซื้อดินเหนียวที่ร้านค้า ก็จะมีขาย ขยายพันธุ์ออกไป เพราะคะแนนมันก็บ่มีประโยชน์นะค่ะต้องต้องขยายออกไปโอ้นี่น่าจะหลายนี่ โอเคแต่แต่ว่าบัวนี่ขยายได้เอง เขาต้องขยายที่กระถาง ก่อนค่ะมันจะเอาไปลงใส่กระถางไง กระถางหน่อย มาได้แชร์อ๋อมันเป็น ชั่วโมงที่ต้องทำ เป็นงานที่ต้องทำ ขอบคุณนะคะที่เข้ามา วันนี้ก็ที่เก็บบักหอยค่ะ เก็บบักหอย ถ้าพูดถึงว่า มาหน้าเฮ็ดอย่างแน่นี่ตอบว่าถือว่ามันหลาย เยอะเหมือนกันค่ะคนรักหมาแล้วมาเยอะเหมือนกันแม่นค่ะหลาย โอ้ย บรรยากาศดีค่ะเพราะว่า พอเดี๋ยวเขาไปบ้านในนั่นก็ จะเป็นชีวิตอีกแบบโอ้ยฝนมาอีกแล้วค่ะ อีพออีแม่ข่อยพูดไหม ตายซื่อๆเงยหน้าขึ้นนี้ ย้ายบัวมาใส่ถังนี้มาดูนะคะ เปลี่ยนในหลายถัง บัวจะมีจะเป็นคน ป้องกันยุงลาย ไปไข่ใส่ค่ะกิน นี่เราก็จะ วนกลับมาอีกก็ได้อีกค่ะนี่ เพราะว่าเพิ่นลงไปในดิน อ๋อ ช่วงยางมาเนาะ นี่ค่ะ ขยายพันธุ์บัวเพราะว่าเมื่อนั้นมาแล้วมันบัวมันหลาย เลยคิดว่าโอ้เราต้องขยายพันธุ์บัวแล้ว